ไม่อยากให้คิดมาก แต่อยากให้คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ สถานีวายขอนำเสนอ นิยายวายจบในตอน ถ้าพร้อมแล้ว ไปรู้จักกับตัวละครได้เลยครับ แนะนำตัวละคร พระเอกเรเชล อันติโต อายุ 26 ปี สูง 190 เซนติเมตร หนุ่มอังกฤษผิวขาวแดง ในตาสีน้ำตาลอ่อน รูปร่างสัดส่วนสมบูรณ์แบบ ราวกับเทพเจ้าปั้น ดวงตาคมเฉี่ยวปนเย้ายวน รอยยิ้มของเขานั้นเซ็กซี่ แต่นิสัยไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรเชลนั้นเป็นคนแข็งกระด้าง ไม่สนเรื่องความสัมพันธ์แบบคู่รัก เป็นคนโผงผางกล้าลุย ตายเป็นตาย รักศักดิ์ศรี ไม่รังแกคนที่อ่อนกว่า ไม่ชอบใช้อำนาจบีบให้คนอื่นนั้นจำยอมด้วยความไม่เต็มใจ แต่ถ้าใครทำก่อนก็จะโดนแบบสาสมที่สุด นายเอกดีว่า อายุ 22 ปี สูง 175 เซนติเมตร หนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษหน้าหวาน เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเอเชียกับยุโรปอย่างพอดิบพอดี ผมทองในตาสีฟ้ากลมโตเป็นประกาย ผิวขาวอมชมพู ริมฝีปากอมชมพู ลูกชายคนเล็กของตระกูลบีเทน ผู้ถูกให้อยู่ห่างจากวงการมาเฟียของครอบครัว เสมือนกับเป็นดอกไม้งามของบ้าน แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นเครื่องระบายความแค้นให้กับเรเชล บุคคลที่ถูกเดวิลพี่ชายของดีว่าลอบฆ่า ดีว่าเป็นคนจิตใจอ่อนโยน มีเมตตา มีเหตุผล จะคิดอะไรก็มักทบทวนเหตุผล ต่อให้ตัวเองนั้นจะสวยมากแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเจ้าตัวจึงไม่โกรธไม่เกลียดใครมั่วซั่ว แต่จะเป็นการน้อยใจในโชคชะตาเสียมากกว่า เรื่องราวความรักของเรเชล อันนิโต และบิเทนนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ โงหัวขึ้นมาได้แล้ว นอนกินบ้านกินเมืองขนาดนี้ ฉันไม่แปลกใจเลย ที่ตระกูลนายมันล่มจม จนต้องคานเข่ามอบลูกชายคนเล็กใส่พานมาให้ฉัน พี่นายก็พิการตลอดชีวิตไปแล้ว นี่ ฉันว่าสักวันเนี่ย มันต้องปาดคอตัวเองตาย <laughs> นายว่าไหม เพราะพี่นายเนี่ย คงจะทนเสียศักดิ์ศรีได้อีกไม่นานหรอก เสียงจากนรก ดีว่าที่ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาคิดแบบนั้น ทั้งปวดตัวเจ็บเอว เนื้อตัวมีแต่ร่องรอยแดงช้ำ จากการร่วมรักบนเตียงนอนในค่ำคืนที่ผ่านมา ทำเอาชีวิตบริสุทธิ์ที่ไม่เคยผ่านมือใครระบมไปหมด เพราะมันมีแต่ความแค้น ความกระหายในรสเพศเท่านั้น จากคนที่ดึงร่างบางขึ้นมาจากหมอน มันไม่ได้มีความรัก เพราะแบบนั้นมันจึงเป็นภาพความทรงจำที่ย่ำแย่ที่สุด เงียบทำไม เรเชลกล่าวต่อ ทั้งที่ไม่ได้ตะโกน หรือตะคอกอะไรแท้ๆแต่น้ำเสียงและการกังวานนั้นก้องจนคนเนื้อนุ่มถึงกับสะดุ้ง ไม่พูดคงดีกว่าครับ ยั่วอารมณ์ฉันหรือไง อย่าลืมว่านายเนี่ยอยู่ในกำมือฉัน เป็นเมียของฉันด้วย ฉันจะย่ำยียังไงก็ได้ คำตอบของดีว่ากลายเป็นเชื้อฟืนเติมไฟในตัวเรเชล ฝ่ามือใหญ่นั้นตรงเข้ามาจับหลังคอเล็ก รั้งเข้ามาตะคอกใส่ในลำคอ แถมสายตายังทำให้ดีว่าต้องรีบก้มหลบ เพราะมันเหมือนกับมัจจุราชที่หิวกระหายวิญญาณ ไม่ต่างอะไรกับใบมีด ใกล้ชีวิตรอวันและเวลาที่จบลมหายใจนี้ ในห้องอาหารของมื้อเช้าวันแรกหลังคืนแต่งงาน เรเชลผู้เป็นสามีมองภรรยาที่ได้มาจากความสะใจ ด้วยเบื้องหลังความแค้นส่วนตัว รอยยิ้มนั้นร้ายกาจมาก พร้อมแฝงไปด้วยความเหยียดเย้ยในชีวิตน้อยๆ ยามนี้ดีว่าเป็นเพียงลูกไก่ในกำมือ ที่ไม่ได้รับการคายเลยแม้แต่น้อย ได้แต่ถูกบีบเอาไว้คาอุ้งมือ แม้อยากตายแค่ไหนก็ไม่ได้ตาย ภาพเมื่อคืนนั้นยังฝังใจคนตัวเล็ก ที่ต้องมานั่งปวดเนื้อปวดตัวในยามนี้ จริงอยู่ที่ว่าการแต่งงานไม่ได้มาจากการบังคับ แต่เป็นข้อแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ แม้แต่การทำหน้าที่ภรรยาเรื่องบนเตียง ทว่าเรเชลนั้นกลับไม่ได้อ่อนโยนเลย แน่ละมองอีกฝ่ายเป็นเพียงเหยื่อที่เอามาทุบเล่นก็เพียงแค่นั้น ใช้ระบายความแค้นที่พ่อกับพี่ชายของดีว่าเคยกระทำเอาไว้ต่อตัวเอง เอากลับออกไป ไม่ต้องเสิร์ฟ เช้าวันนี้ฉันจะให้เมียฉันกินข้าวต้มเปล่า เอาเกลือมาด้วย จะได้เพิ่มรสชาติที่ดีขึ้น คนฟังต้องเก็บอาการ และที่สำคัญต้องเก็บน้ำตาที่กำลังซึมไหล พร้อมจะรินไหลออกมามากมาย บรรดาแม่บ้านเห็นใจไม่น้อย เพราะอีกฝ่ายยังดูอ่อนเยาว์อ่อนวัย อายุเพียง 22 ปี ทั้งตัวเล็กร่างบอบบาง ใบหน้าดูไร้เดียงสาไม่หือไม่อืออะไร ความแค้นของตระกูลอานิโต้ที่มีต่อบิเทนนั้น ใช่ว่าคนรับใช้ภายในจะไม่รับรู้ เพียงแต่ว่าดีว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้เลย กินได้ไหมจ๊ะเมียจ๋า หันมาถามภรรยาข้างตัว ดีว่าไม่พูดไม่ตอบโต้อันใด ได้แต่ตักข้าวต้มเปล่าใส่ปากเป็นคำตอบ จริงๆเขาก็อยากตายให้มันพ้นไป แต่ความตายไม่ได้ช่วยชีวิตพี่ชายที่นอนเป็นอัมพาตครึ่งซีก ทางคนหวังเยอะอยู่นั้นยิ้มแสยะ ดวงตาของเขาเหมือนกับรังเกียจชีวิตน้อยๆนี่อยู่ แต่ก็ไม่รู้สึกมีความสุขจริงๆ เหมือนกับรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้าในยามนี้ ยามที่เห็นว่าอีกฝ่ายนั้นปล่อยน้ำตาออกมา ย้อนกลับไปเมื่อ3 เดือนก่อน ครอบครัวดีว่าประสบกับปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนที่คาราคาซังมาถึง3 ปีด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ พ่อมาตายจากไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว แม่ตรอมใจตาม ส่วนพี่ชายนั้นเดือนก่อนก็มาประสบกับอุบัติเหตุ จากการถูกยิงขับรถหนีทำให้รถเกิดพลิกคว่ำดีว่ารู้ดีว่าพี่ชายอย่างเดวิลนั้นเป็นฝ่ายหาเรื่องใส่ตัวเองพอไม่พอใจที่เรเชลนั้นได้พื้นที่ทางธุรกิจกับกลุ่มหนึ่งไป ซึ่งเดวิลก็ไปคุยแต่ก็ถูกปฏิเสธ อีกฝ่ายเลือกเรเชล มันจึงกลายมาเป็นความเจ็บแค้น จริงๆสองตระกูลบาดหมางกันตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว แต่ทว่าก็ไม่ได้มีการปะทะกันมาอย่างเนิ่นนานแล้ว พื้นที่ไหนอีกฝ่ายมีอิทธิพลก็แค่ไม่เข้าไปยุ่ง เพียงแค่นั้น ทว่าพอเดวิลขึ้นอยู่จุดสูงสุดของตระกูลบีเทน ก็อยากรวมอำนาจขึ้นเป็นใหญ่เพียงคนเดียว อยากให้ทุกกลุ่มก้อนของมาเฟียบนเกาะอังกฤษนี้อยู่ภายใต้อำนาจ ในอดีตบีเทนเคยเป็นที่หนึ่งเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน แต่เพราะการฆ่าคนไปมากยังไม่สนลูกเล็กเด็กแดง จึงทำให้มาเฟียหลายกลุ่มนั้นรวมตัวกันทัดทานและต่อต้าน อำนาจของบีเทนจึงลดลงด้วยความไม่ชอบธรรม แต่อย่างไรเสีย อำนาจทางธุรกิจก็ยังมากมายมหาศาล จะมาล้มก็ตอนที่ช่วงเดวิลคึกคะนอง หลังจากการขึ้นรับตำแหน่งใหม่ ความไม่ประมาณตนนำไปสู่ความประมาทและความชิบหาย มาเฟียหลายกลุ่มนั้นล้วนแล้วแต่จับจ้อง นึกคิดทำลายรวมถึงการโค่นล้มอำนาจ ทางด้านธุรกิจเองก็มีวิธีการกลั่นแกล้งทำให้บีเทนนั้นขาดทุนแสนย่อยยับ ไม่มีใครอยากร่วมลงทุนด้วย รุ่นพ่อเลิกรากันช่วงมีครอบครัว เลยเบามือไม่สนว่าใครจะได้ธุรกิจตรงไหน แต่ช่วงเดวิลนี่สิพอเห็นว่าเรเชลคล้องกับทางธุรกิจมากกว่า เลยต้องการเอาอำนาจลง แม้แต่การลุกลามไปถึงการลอบทำร้ายพ่อของเรเชล จนต้องหามส่งเข้าโรงพยาบาลไปเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเดวิลประสบกับอุบัติเหตุ บวกกับการลงทุนที่ล้มเหลว แถมคนที่ไปร่วมด้วยก็เป็นหนึ่งในคนของเรเชล นั่นแปลว่าธุรกิจนั้นเป็นของเรเชลร่วมด้วย ทรัพย์สินที่มีอยู่จึงต้องถูกยึดไปหมด ส่วนอีก7 ล้านที่เหลือ ดีว่าก้มหัวติดพื้นขอชดใช้ให้4 ล้าน เป็นเงินในธนาคารทั้งหมด ส่วน3 ล้านนั้นดีว่าขอเป็นการทยอยใช้ ส่วนหนึ่งจึงทำให้เขานั้นต้องมาคอยบำเรอรักเรื่องอย่างว่าบนเตียง ถือเป็นค่าตัวพร้อมกับแลกกับค่ารักษาพยาบาลของพี่ชาย ดังนั้นแล้วดีว่าจึงไม่ได้เกลียดชังเรเชลเลยแม้แต่น้อย แต่เวทนาทั้งชีวิตตัวเองและเรเชลที่ต้องมาติดอยู่ในบ่วงการชดใช้ความแค้น หากมัวแต่แค้นไปแค้นมาก็คงไม่จบสิ้น และเขาจะชดใช้เองเพื่อพี่ชายนั้นจะได้เป็นอิสระในอนาคต2 อาทิตย์ต่อมา ดีว่านอนซมเพราะว่าพิษไข้ อันเนื่องมาจากร่างกายไม่ได้พักผ่อน แน่ละอาทิตย์แรก เรเชลไม่ยั้งมือเลยในเรื่องบนเตียง เขาปฏิบัติทุกคืนเลยก็ว่าได้ อย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อค่ำคืน ส่วนอาทิตย์ที่2หลังแต่งงานก็วันเว้นวัน ครั้งละ 2-3 ครั้งอีกเช่นเดียวกัน หมอที่มาตรวจเตือนเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ที่ควรเพลาลงบ้าง และให้สังเกตความแข็งแรงของภรรยา แน่นอนว่าคนนอกไม่รับรู้ ในสายตาของเรเชลนั้น ดีว่าเป็นเพียงเครื่องบำบัดความแค้นความใคร่ก็เท่านั้น ไม่ได้มีคุณค่าอะไร ที่ตัวเขาจะต้องมาทะนุถนอมให้การดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ <laughs> แค่นี้ก็จะตาย บอบบางสมกับเป็นลูกคุณหนูคนเล็กของบ้านจริงๆ ว่าให้ต่อร่างที่นอนซมบนเตียงลุกไม่ขึ้น การตรวจร่างกายรอยช้ำบนตัวนั้น ยากต่อการพ้นสายตาของแพทย์และพยาบาล รอยจ้ำแดงเต็มตัวขนาดนั้น แทบไม่เว้นวรรคให้ผิวหนังนั้นได้หายใจ แม้แต่แพทย์จะเห็นใจแค่ไหน ก็ไม่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของสามีภรรยาได้ ขอพักนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร จะนอนก็นอนไปสิ ฉันจะแวะไปดูพี่ชายนายสักหน่อย ได้ข่าวมาว่าอาการของมันเนี่ยกำเริบ ตามข้อสัญญา ฉันยังต้องรักษามันจนกว่ามันจะหาย <laughs> นายว่าจริงไหมล่ะ อย่าทำอะไรเขานะครับ เรามีข้อตกลงกันอยู่ ไม่ได้ฆ่าทิ้งสักหน่อย แค่จะไปอวดว่า ฉันทำอะไรกับน้องชายของมันไปแล้วบ้าง คุณมันประสาท คนอ่อนกว่าลุกขึ้นนั่งตะคอก ทันทีนั้นก็ถูกดึงข้อมือเข้าไปอย่างแรง ไม่สนว่าร่างกายนั้นจะบอบบาง หรือจะรู้สึกเจ็บมากแค่ไหน อย่ามาปากดีกับฉัน ชีวิตนายเนี่ย ฉันฆ่าได้ตอนนี้ด้วยซ้ำไป อย่าสำคัญตัวเองผิดไปนักเลย แกมันก็แค่คนบำบัดความใคร่ แล้วก็ความแค้นของฉัน <laughs> อย่าสะเอะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเมียของฉัน ก็ฆ่าสิ ทำไมไม่ฆ่าสักทีล่ะ ผมไม่ได้คิดอะไรเกินเลย ไม่ได้คิดอะไรอย่างที่คุณพูดสักหน่อย สวนกับทันควัน แต่ความดื้อทางสายตาทำให้คนที่ไม่ชอบให้ใครมาขึ้นเสียงใส่อย่างเรเชล ด้านล่างเล็กลงมาพร้อมกับออกจากห้องไป มีบางสิ่งตีกันในหัวเขา และมันเป็นสิ่งที่รู้ดีมาตั้งแต่ต้นว่า ดีว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ เป็นเพียงลูกหลานของอดีตศัตรูตั้งแต่รุ่นพ่อ เป็นน้องชายศัตรูของเขา เขาเพียงใช้ดีว่าให้กลายเป็นตัวทำลายจิตใจของพี่ชายเจ้าตัวก็เท่านั้น ทำลายชีวิตบริสุทธิ์คนหนึ่ง ชายมาเฟียตีความเกลียดชังของตัวเองในความคิด แถมนี่ยังเป็นสิ่งที่พ่อแม่เขาไม่ได้มารับรู้ร่วมด้วย เนื่องจากการแต่งงานเป็นเพียงการจดทะเบียนสมรสเพื่อถือสิทธิ์ในตัวของดีว่าเท่านั้น กลายเป็นว่าเรเชลนั้นไม่ได้ออกไปไหนมาไหน นอกจากการฝึกยิงปืนให้หายโมโห ซึ่งก็ไม่รู้ว่าโมโหที่ดีว่าอยากให้เขาฆ่า หรือพอรู้อยู่แก่ใจว่าจะฆ่าคนไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ ราวกับคนไม่อาจยอมรับความจริงได้ เดือนต่อมา ลูกชายของมาเฟียกลุ่มหนึ่งบนเกาะอังกฤษได้มาเยี่ยมเยียนเรเชลพร้อมกับของฝาก เรเชลที่ถูกนัดไปคุยธุรกิจท่าเรือยอชต์จึงพาดีว่าไปด้วย เพื่อกันไม่ให้อีกฝ่ายนั้นลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว หรือพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขา จริงอยู่ว่าอดีตเคยหลับนอนแต่เพียงข้ามคืน เรเชลนั้นไม่ได้รู้สึกว่าต้องผูกพันหรือถูกใจอะไรในตัวอีกฝ่ายเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ทางนั้นกลับอยากขึ้นมาเคียงข้างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่คิดว่าคุณเนี่ยจะมีภรรยา ไม่เห็นมีงานแต่งงานเลยนะครับ แกนเดลถามด้วยความแปลกใจ พลางมองดูหนุ่มลูกครึ่งที่ยืนเคียงข้างคนที่เขาหมายตาเอาไว้ด้วยความพินิจ ทางดีว่ารู้ดีว่าสายตานั้นไม่ได้มองมาด้วยท่าทางเดียว แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว ราวกับบ่งบอกว่า เรเชลคือคนที่เขาต้องการ และถ้าต้องการจะแย่ง ไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไร ก็ยอมทำเสมอ ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต ยิ่งเงียบเนี่ยก็ยิ่งดี คำตอบของเรเชลตีความง่ายๆ เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นคงไม่อยากให้ใครเห็นหน้าภรรยา อย่างน้อยก็กันเหตุการณ์ร้ายๆได้ดีขึ้น ช่วยเรื่องการป้องกันความปลอดภัย คุณรักภรรยามากเลยสินะครับ เลยอยากปกป้องเขาเอาไว้ ไม่ให้ใครรับรู้ ฮะ คุณมาคุยธุรกิจไม่ใช่เหรอ ว่ามาสิ จะต่อเติมอะไรเพิ่มเติมล่ะ หรืออยากเพิ่มจำนวนเรือ จะขยายพื้นที่เพิ่มนะครับ อนาคตนักท่องเที่ยวและคนใช้เรือเนี่ย มีเกณฑ์เพิ่มสูงมากขึ้น อีกอย่างเกาะนี้เนี่ยก็ยังไม่มีธุรกิจรีสอร์ทเข้าไปเต็มตัว ผมก็คิดว่าเราควรจะขยายส่วนนั้นเพิ่มเติม แต่ที่ดินส่วนหนึ่งบนเกาะนั้น เป็นของพวกมีอิทธิพลในพื้นที่ ผมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนนั้นอยู่แล้วนะ คุณมีอิทธิพลนะ มีมากพอจะคว้านซื้อเกาะด้วยซ้ำไป เราคุยกันแล้วว่า ตกลงเช่า จะไม่มีการซื้อที่ดินของเกาะนั้น และนั่นเนี่ยทำให้พวกเราสามารถทำธุรกิจกับพวกเขาได้ คุณไม่คิดหรอว่าถ้าทำแบบที่คุณบอกเนี่ย ปัญหาความบาดหมางจะเกิดขึ้น ผมแค่เสนอแนวทางครับ เพราะอำนาจตระกูลคุณมันมีมากมายอยู่แล้ว ต่อรองไปต่อรองมามันก็ไม่ยาก ที่คนพวกนั้นเนี่ยจะยอมขายที่ทางให้กับเราทั้งเกาะเลย ตระกูลคุณเองก็ขยายอำนาจมานาน หลังจากบริเตนล่มสลายอำนาจลงไป ผมก็แค่เสนอแนวทางนะครับ ผมไม่นิยมใช้อำนาจไปข่มเจ้าของพื้นที่ มาเฟียหลายกลุ่มอยู่ด้วยกันเพราะต้องการการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ล้ำเส้นใครก่อน เราไปเช่าที่บนเกาะก็ควรจะคำนึงถึงเป้าหมายแค่ไหน เรเชลอธิบายถึงธุรกิจเรือยอชต์ข้ามฟากที่กำลังจะสร้างไปยังเกาะแห่งหนึ่งของพื้นที่อังกฤษซึ่งเป็นเกาะขนาดกลางและมีมาเฟียผู้มีอิทธิพลนั้นคุมถิ่นมาอย่างช้านานตระกูลเรเชลไม่ใช่คนที่จะเอาอำนาจเข้าไปข่มใคร ให้อีกฝ่ายนั้นต้องยอมศิโรราบแต่จะใช้ใจแลกใจแบบลูกผู้ชาย ดังนั้นวิธีการของแกนเดลนั้นเขาจึงไม่เห็นชอบด้วยเลยแม้แต่น้อย ตกดึกมาดีว่ายังนอนไม่หลับเขาลุกออกจากอ้อมแขนของเรเชลมานั่งอยู่ริมระเบียง มองออกไปข้างนอกในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่ท้องฟ้ามองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างเด่นชัด ท่ามกลางตึกสูงตระหง่านคำพูดของเรเชลเมื่อกลางวันยังคงดังก้องอยู่ภายในหู เขานึกเอามาเปรียบเทียบกับตัวเขาที่ถูกกระทำอยู่ แต่ก็อย่างที่รู้ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจ เรเชลเป็นมาเฟียใจกล้ารักศักดิ์ศรี และแอบจะไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบที่จะยื้อแย่งอำนาจเข้ามาเป็นของตนอย่างไม่ชอบธรรม ให้เทียบก็ผิดกับพี่ชายของเขามากโข ที่แม้แต่ต้องฆ่าก็ต้องการฆ่าเพื่อจะเอาสิ่งที่อยากได้มาครอบครองเอาไว้ให้ได้2 เดือนให้หลังงานของเรเชลนั้นมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องท่าเรือใหญ่ที่ต้องขยาย ทุกครั้งเรเชลนั้นจะพาคนอ่อนกว่าผู้เป็นภรรยาไปด้วยเสมอ แม้ว่าดีว่าจะอายุเพียง 22 ปีแต่ก็เรียนควบปริญญาตรีมีหลายหลักสูตรมีความสามารถมากกว่าที่คิดเขาจึงสะดวกหากมีนักธุรกิจชาวจีนญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งเศสเข้ามาแล้วใช้ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง ก็จะให้ดีว่าใช้ภาษาเหล่านั้นคุยงานอธิบายงานแทน เรื่องราวความรักของดีว่าและเรเชลเนี่ยกำลังสนุกสุดเหวี่ยงแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาสองคนจะมีความรักเกิดขึ้นได้อย่างไร ฟังมาแล้วเนี่ยยังไม่สังเกตเห็นเลยนะครับ เรื่องราวตอนจบนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในตอนต่อไปนะครับเปาต้องขอกราบขออภัยสำหรับแฟนๆ วายสตอรี่ ด้วยนะครับเนื่องจากภารกิจช่วงนี้เนี่ยรัดกุมมากพอสมควรทำให้ไม่มีเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานและผลิตคลิปคุณภาพขึ้นมาให้ฟังได้ ยังไงก็ขอเป็น2ตอนจบก่อนที่จะมีเวลาแล้วก็จะกลับไปจบในตอนเหมือนเดิมนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็คอย support วายสตอรี่ และเปาตลอดไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในภาคต่อสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ